รามเกียรติ์ตอนที่1หิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดิน ณ กาลอันไกลโพ้น มีอสูรที่มีฤทธิ์ตนหนึ่งนามว่าหิรัญยักษ์ได้บำเพ็ญตบะด้วยความเพียรอันแรงกล้าอยู่ที่ยอดเขาจักรวาลบนทิพพิมาน จนพระอิศวรทรงเห็นในความเพียรนั้น จึงได้ประทานพรให้มีฤทธิ์ยิ่งขึ้นไป แต่ทว่า อสูรหิรัญยักษ์กลับสำคัญตนผิด คิดว่าตนนั้นไม่มีผู้ใดจะเสมอเหมือนในสามโลก หิรัญยักษ์ไปแผลงฤทธิ์กับหมู่เทวดาจนเกิดความวุ่นวายไปทั่ว ทำให้หมู่เทพยดาต่างรีบไปเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาศเพื่อกราบทูล ในขณะเดียวกันนั้นหิรัญยักษ์ก็กำลังแสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชด้วยการม้วนแผ่นดินแล้วหนีบไว้ที่รักแร้ จากนั้นก็เหาะลงสู่เมืองบาดาลเพื่อประกาศศักดาของตนให้ครบทั้งสามโลก เมื่อพระอิศวรรู้ถึงความกำเริบของหิรัญยักษ์ก็ได้โมโหมาก จึงตรัสกับพระนารายณ์ว่า ข้าขอให้พระนารายณ์จงตามไปปราบเจ้าอสูรหิรัญยักษ์ตนนี้เสีย ข้าที่มันบังอาจม้วนแผ่นดิน พระนารายณ์รับโองการของพระอิศวรแล้วก็ได้เหาะไปยังเมืองบาดาล เมื่อพระนารายณ์ไปถึงเมืองบาดาลนั้น ก็ได้พบกับหิรัญยักษ์ที่กำลังแผลงฤทธิ์อยู่พอดี จึงได้แปลงกายเป็นหมูป่า มีสีกายเป็นสีเผือกผ่องดังสำลี วิ่งเข้าขวิดหิรัญยักษ์ ฝ่ายหิรัญยักษ์ก็ใช้กระบองของตนต่อสู้กับหมูป่าเผือกนั้น โดยไม่รู้เลยว่านี่คือวราหาวตาร สุดท้ายหิรัญยักษ์ก็ถูกหมูป่าสังหารสิ้นชื่ออยู่ที่เมืองบาดาลนั่นเอง ครั้นปราบหิรัญยักษ์สำเร็จแล้วจึงงัดเอาแผ่นดินกลับมาไว้ตามเดิม แล้วกลายร่างกลับไปเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑเหาะไปยังเกษียรสมุทรแล้วเข้าที่บรรทมพญาอนันตนาคราช ในขณะที่กำลังพักผ่อนนั้นก็บังเกิดดอกบัวผุดขึ้นมาจากท้องของพระนารายณ์และภายในดอกบัวนั้นมีพระกุมารองค์หนึ่ง พระนารายณ์จึงอุ้มกุมารนั้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาศและทูลถึงเรื่องการปราบหิรัญยักษ์ให้ทรงทราบ เมื่อพระอิศวรเห็นกุมารนั้นแล้วจึงบอกแก่พระนารายณ์ว่า พระนารายณ์กุมารนี้เป็นผู้ที่เกิดจากท่านและต่อไปในภายภาคหน้า กุมารนี้จะได้เป็นปฐมกษัตริย์วงพระนารายณ์จะได้เป็นใหญ่เป็นผู้ปราบยุคเข็นและนำความสงบสุขมาสู่โลก ว่าแล้วพระอิศวรจึงสั่งให้ท้าวมัคควานซึ่งเป็นพระอินทร์องค์หนึ่งลงไปสร้างเมืองที่ชมพูทวีปเตรียมไว้ถวายแด่พระกุมารซึ่งสืบเชื้อสายจากพระนารายณ์องค์นี้ เมื่อท้าวมัคควานได้รับคำสั่งแล้วก็เหาะกลับมายังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วสั่งให้มาตุลีเทวดารับใช้คนสนิทเกณฑ์หมู่มวลเทวดาจำนวนมากจัดขบวนเพื่อลงไปช่วยกันสร้างเมืองที่ชมพูทวีป เมื่อสั่งความเสร็จเรียบร้อยท้าวมัคควานก็ไปส่งน้ำทรงภูษาอาภรณ์อย่างงดงามแล้วเสด็จทรงช้างเอราวัณจากนั้นจึงพากันเหาะลงมายังชมพูทวีป ก็เป็นอันจบเรื่องราวของหิรัญยักษ์นะคะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์รามายณะ ที่จะทำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายพัวพันยืดเยื้อต่อไปอีกยาวเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ